สวัสดีค่ะ จันจ้ากลับมาแล้ว พร้อมจะไปฟังนิยายกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ มะลิที่กำลังอาบน้ำถึงกับสะดุ้งเมื่อไฟในห้องดับ เธอคว้าเสื้อคลุม รีบควานหาคว้าไฟฉายแล้วออกจากห้อง แต่พอเปิดประตูปุ๊บ เธอก็ชนเข้ากับใครบางคน โอ๊ย คุณมะลิ เสียงภูผาดังขึ้น พร้อมมือที่คว้าแขนเธอไว้ เธอตัวสั่นนิดๆ ไฟดับเหรอคะ หรือว่าผีคุณขวัญข้าวอยากเล่นอีก อาจจะครับ แต่คืนนี้ผมอยู่ด้วยไม่ต้องกลัว เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างกระทบผ้าม่าน ปลิวพลิ้วข้างนอก มีแสงจันทร์สาดลงมาทาบบนพื้นไม้ มะลิยืนนิ่ง มองหน้าเขาในความสลัว ใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ คุณไม่กลัวจริงๆเหรอคะ ไม่ครับ เพราะผมไม่ได้อยู่คนเดียว ภูผามองตาเธอก่อนจะพูดต่อเสียงแผ่ว อยู่กับคนที่ผีเขาก็เชียร์ด้วย มะลิหลุดหัวเราะออกมา คุณนี่พูดอะไรไม่เข้ากับบรรยากาศเลย ผมพูดจริง ผีขวัญข้าวเขาอยากเห็นเราสองคนลงเอยกันนะ อย่ามาพูดเล่น เธอพูดเสียงเบาแต่หน้าแดงจนร้อน ขณะนั้นเอง ไฟทุกดวงในรีสอร์ทกลับติดขึ้นพร้อมกัน เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นจากลำโพง ภูผามองรอบๆแล้วยิ้ม เห็นไหมครับ ผีเขาเปิดเพลงให้แล้ว มะลิส่ายหน้าอย่างขำๆ งั้นก็ต้องขอบคุณผีด้วยที่ทำให้คืนนี้ไม่มืดนานจนเกินไป แสงจันทร์สาดเข้ามาในล็อบบี้ เผยให้เห็นเงาจางๆของหญิงสาวในชุดไทยที่ยืนมองอยู่มุมห้อง ใบหน้าเธอยิ้มบาง ริมฝีปากขยับพูดเบาๆ ข้าทำหน้าที่ของข้าแล้วนะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้วล่ะภูผา เสียงไก่ป่าขันแผ่วเบาจากหลังทิวไผ่ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสอย่างน่าประหลาดใจ แสงแดดยามเช้าทอดตัวลงบนผืนหมอกจางๆ ที่ลอยอยู่เหนือหลังคาบ้านไม้ มะลิเดินออกมาจากห้องพักด้วยใบหน้าอิ่มเอมยังไม่เคยเป็นมาก่อน เธอสวมเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์กับกางเกงขาสั้นสบายๆ ผมถูกมัดรวบอย่างลวกๆ แต่แววตานั้นเป็นประกายอย่างคนที่เพิ่งผ่านคืนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาน ระวังนะครับ ผมถนัดหลอกให้รักมากกว่าเรื่องหลอกให้กลัว คำพูดของภูผาดังวนอยู่ในหัว มะลิอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเล็กน้อย เธอรู้ว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆอีกแล้ว และเธอก็พร้อมที่จะรับการถูกหลอกครั้งนี้อย่างเต็มใจ เธอเดินไปที่โต๊ะไม้ริมระเบียงพร้อมแก้วกาแฟอุ่นๆและสมุดสเก็ต เมื่อคืนเธอไม่ได้นอนจนถึงเช้าตรู่แต่กลับรู้สึกสดชื่นอย่างประหลาด ราวกับว่าการมีใครบางคนมานั่งคุยเป็นเพื่อนจนดึกดื่นได้ช่วยเยียวยาทุกความเหนื่อยล้าไปจนหมดสิ้น มะลิเปิดหน้าสมุดที่เต็มไปด้วยแบบร่างคาเฟ่ธีมฮาโลวีนแบบไทยๆ มีทั้งภาพสเก็ตผีกระสือยืนชงกาแฟด้วยท่าทีสง่างาม และผีแม่ม่ายในชุดราตรีอ่านหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจ เธอรู้สึกว่ามันคือผลงานที่ดีที่สุดที่เธอเคยทำมา เก่งจังเลยนะยายมะลิ เธอพึมพำกับตัวเอง ขณะที่เธอกำลังใช้ปากกาตัดเส้นร่างสุดท้าย จู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อก มะลิหันไปมอง ก่อนจะรีบลุกไปเปิดประตูด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เธอไม่ต้องเดาเลยว่าใครที่มายืนอยู่ตรงนั้นแต่เช้า ขนมปังปิ้งกับชาเขียวครับ บริการจากครัวของรีสอร์ท ภูผายืนถือถาดอาหารเช้าพร้อมรอยยิ้มกวนๆที่ทำให้โลกทั้งใบดูสว่างไสวขึ้นมาในทันตา เขาใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีเขียวเข้มดูสบายๆ ผมยุ่งเล็กน้อยเหมือนเพิ่งตื่นนอน แต่ก็ดูดีอย่างน่าหงุดหงิด ขอบคุณค่ะ แต่คุณไม่ต้องลำบากก็ได้ มะลิรับถาดมาวางบนโต๊ะข้างระเบียง ไม่ลำบากครับ แค่ถือโอกาสมาขอคำตอบเรื่องเมื่อคืน ภูผาเปลี่ยนน้ำเสียงให้จริงจังขึ้นเล็กน้อย เรื่องที่ผมอยากจีบคุณน่ะ มะลิจิบชาเขียวช้าๆ พยายามซ่อนรอยยิ้มไว้ภายใต้แก้ว เอาเป็นว่าถ้าคุณจริงจัง ฉันก็พร้อมที่จะลองค่ะ ภูผายิ้มกว้างอย่างผู้ที่ได้รับชัยชนะ งั้นผมขอกำหนดธีมเลยนะครับ ธีมของความสัมพันธ์เราคือ ความรักที่ไม่กลัวผี เพราะไม่ว่าจะมีวิญญาณกี่ตนมาวุ่นวาย ผมก็จะไม่ปล่อยมือคุณแน่ มะลิหัวเราะลั่น เธอรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้กำลังทำให้โลกที่มืดมัวของเธอสว่างและสนุกสนานขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ ทั้งคู่ก็พากันเดินลงไปดูพื้นที่คาเฟ่ที่เริ่มมีการลงเสาไม้เพื่อเตรียมสร้างโครงร่างจริงๆ ลมเย็นพัดผ่านพร้อมกลิ่นดอกลำดวนบางๆลอยมาแตะจมูก ภูผาหยุดกระทันหัน ดวงตาของเขามองไปที่ทิวไผ่ด้านหลังอาคาร แล้วส่งยิ้มให้กับขวัญข้าวที่ยืนแอบมองอยู่เงียบๆ มะลิมองอาการของชายหนุ่มแล้วครุ่นคิดบางอย่างอยู่ในใจ เย็นวันนั้น มะลิตัดสินใจทดสอบบางอย่าง เธอเขียนข้อความลงในกระดาษโน้ตแล้ววางไว้บนโต๊ะทำงานในห้องพัก ก่อนจะออกจากห้องไปทานอาหารเย็นกับภูผา ถึงขวัญข้าว ผีสายอาร์ตและสายแม่สื่อ ขอบคุณสำหรับไอเดียดอกลำดวนนะคะ คาเฟ่สวยขึ้นมากเลย แล้วนี่ทำไมคุณถึงเชียร์ให้คุณภูผาจีบฉันขนาดนี้คะ เขาเป็นคนดีใช่ไหม แอบกระซิบมาบอกหน่อยสิ ปลอ เขาบอกว่าฉันกับเขาคือความรักที่ไม่กลัวผี มันฟังดูดีไหมคะ จากดีไซเนอร์มือใหม่และแฟนคลับผีลำดวน เมื่อกลับมาถึงห้องหลังอาหารเย็น มะลิรีบพุ่งไปที่โต๊ะทันที หัวใจเต้นรัวๆราวกับกำลังรอคำตอบจากจดหมายรัก กระดาษโน้ตแผ่นเดิมยังคงอยู่ แต่มีลายมือสวยๆ ที่ไม่ใช่มะลิ และไม่ใช่ลายมือของภูผา ถูกเขียนเพิ่มเติมลงไปด้านล่าง ถึงมะลิ แฟนคลับตัวยง ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีที่สุดในโลกล่า เขาแค่ขี้เล่นไปหน่อย แต่เขาไม่โกหกเรื่องสำคัญ และเขารักรีสอร์ทนี้ยิ่งกว่าสิ่งใด เขามักจะมองหาหญิงสาวที่มองเห็นความสุขในความแปลกประหลาดของเขา และเจ้าทำแบบนั้นได้ ความรักที่ไม่กลัวผี ข้าชอบ มันฟังดูตลกดี แต่จริงใจเหมือนนิสัยข้าเป๊ะ ข้าจะช่วยเจ้าเสมอ ขอแค่เจ้ามีความสุขกับชายคนนี้ ปอลอ ชุดที่เจ้าใส่มาทำงานวันนี้สวยมาก จากผีเจ้าที่และผู้จัดการความรัก มะลิยืนกอดอก อ่านโน้ตนั้นซ้ำไปซ้ำมาแล้วหัวเราะเบาๆ ในที่สุดเธอก็ยอมรับแล้วว่าเธอมีเพื่อนที่มองไม่เห็นอยู่ในรีสอร์ทแห่งนี้จริงๆ และเพื่อนคนนี้ก็ดูเหมือนจะจริงใจและเป็นมิตรมาก ชุดที่ฉันใส่มาทำงานวันนี้ บ้าจริง มะลิหน้าแดง วันรุ่งขึ้น ภูผาชวนมะลิมาดูงานที่ริมลำธารซึ่งเป็นบริเวณที่กำลังก่อสร้างสะพานไม้เล็กๆ เพื่อเชื่อมไปยังลานกิจกรรม วันนี้ดูสดใสเป็นพิเศษนะครับคุณมะลิ ภูผาแซว ก็คุณมีผู้ช่วยที่ดีนี่คะ มะลิยิ้มกวนๆ ขวัญข้าวเขาช่วยเชียร์เต็มที่เลยนี่นา ภูผาหัวเราะ โอ้โห ตอนนี้กล้าคุยกับขวัญข้าวตรงๆแล้วเหรอครับ ก็ต้องคุยสิคะ มะลิทำเป็นเท้าสะเอว เพราะเธอคือทีม art director ของฉันแล้ว ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินคุยกันอย่างสนุกสนานมะลิสะดุดเข้ากับก้อนหินริมทางแก้วกาแฟเย็นที่เธอถืออยู่หลุดมือแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆบนก้อนกรวดริมลำธาร โอ๊ยซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะเรา มะลิบ่นเธอถอนหายใจและกำลังจะก้มลงเก็บ ระวังนะครับเศษแก้วบาดมือ ภูผาเข้ามาช่วยเขาคุกเข่าลงแล้วเริ่มเก็บเศษแก้วชิ้นใหญ่ๆแต่เศษเล็กเศษน้อยยังกระจายอยู่เต็มไปหมด ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันกวาดอะ มะลิชะงักเธอเบิกตากว้างมองสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเศษแก้วชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่แตกกระจายอยู่บนพื้นกรวดจู่ๆก็ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นทีละชิ้นสองชิ้นมันลอยอยู่กลางอากาศหมุนวนเป็นเกลียวอย่างช้าๆก่อนจะมารวมกันอยู่ในมือของมะลิอย่างเป็นระเบียบในรูปทรงเหมือนแก้วใบเดิม ทั้งมะลิและภูผายืนนิ่งมองภาพนั้นความกลัวของมะลิได้เปลี่ยนเป็นความทึ่งในขณะที่ภูผายิ้มอย่างอ่อนโยน ผมบอกแล้วว่าเธอคือผีสายอาร์ตและสายแม่บ้าน ภูผาพูดเบาๆ เธอคงไม่ชอบให้ข้าวของรีสอร์ทสกปรกนะครับ มะลิมองเศษแก้วในมือที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นเธอเงยหน้ามองภูผาที่กำลังยิ้มให้เธออย่างจริงใจ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะต้องอยู่ด้วยไปตลอดใช่ไหมคะ มะลิถามเสียงแผ่วแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าคุณเลือกผมใช่ครับ ภูผาตอบ เขาค่อยๆยื่นมือมาสัมผัสแก้มของมะลิ คุณคงไม่คิดว่าการที่ผมจีบคุณจะมีแค่เราสองคนหรอกนะครับ ไม่ค่ะ มะลิยิ้มฉันคิดว่ามันน่าตื่นเต้นดี ภูผาจับมือมะลิไว้แน่นทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดและกลิ่นดอกลำดวนจางๆที่ลอยมาตามลม ราวกับมีใครบางคนกำลังมองดูความรักของพวกเขาอยู่ด้วยความสุข มะลิรู้แล้วว่าการมารับงานที่ภูดาวรีสอร์ทไม่ใช่แค่การเริ่มต้นอาชีพอิสระ แต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตชีวิตที่เต็มไปด้วยรักแท้มุกตลกกวนๆและผีเจ้าที่ที่เป็นแม่สื่อที่ดีที่สุดในประเทศไทย เดือนตุลาคมมาถึงอย่างรวดเร็วพร้อมกับการพลิกโฉมของภูดาวรีสอร์ททั้งรีสอร์ทถูกประดับประดาด้วยโคมไฟฟักทองฝ้ายใยแมงมุมปลอมและที่โดดเด่นที่สุดคือคาเฟ่ผีไทยที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆตามแบบร่างของมะลิ ตัวคาเฟ่เน้นการตกแต่งด้วยงานไม้ไผ่และผ้าโทนสีขาวขุ่นมีฟักทองไทยแกะสลักเป็นลวดลายโบราณมีหุ่นผีกระสือใส่ชุดไทยถือถ้วยกาแฟยืนต้อนรับอยู่หน้าเคาน์เตอร์ และมีมุมของผีแม่ไม้นักอ่านที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีต มะลิยืนมองผลงานของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ ตลอด3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เธอทำงานอย่างหนัก โดยมีภูผาอยู่เคียงข้างเสมอ คอยให้กำลังใจ และที่ขาดไม่ได้คือขวัญข้าว ทุกครั้งที่มะลิลังเลในการออกแบบ จะมีเสียงกระซิบหรือกลีบดอกลำดวนมาเป็นแรงบันดาลใจเสมอ จนเธอเริ่มรู้สึกว่าการมีผีเป็นเพื่อนร่วมงานนั้น ดีกว่าการมีมนุษย์ขี้บ่นเป็นไหนๆ นี่ฉันเริ่มชินกับการมีเพื่อนเป็นผีแล้วเหรอเนี่ย มะลิเคยบ่นกับภูผา นั่นแหละครับคือความรักที่แท้จริง ภูผาตอบกลับพร้อมรอยยิ้ม งานปาร์ตี้เริ่มต้น ในค่ำคืนวันฮาโลวีน บรรยากาศของภูดาวรีสอร์ทเต็มไปด้วยความคึกคัก ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างแต่งกายเป็นผีในธีม ผีไทยปะทะผีฝรั่ง แสงไฟสีส้มและม่วงสาดส่องไปทั่วลานกิจกรรม เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆ สลับกับเสียงหัวเราะและเสียงกรี๊ดเบาๆ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนาน มะลิอยู่ในชุดผีแม่มดสาวชาวเหนือ ที่มีผ้าลูกไม้สวยงามพร้อมหมวกทรงสูง เธอยืนอยู่ข้างภูผาที่แต่งเป็นผีปอบนักธุรกิจ ใส่สูทผูกไทแต่มีรอยเปื้อนเลือดปลอมที่มุมปากเล็กน้อย คาเฟ่ของคุณมะลิฮิตถล่มทลายเลยนะครับ ภูผากระซิบข้างหูเธอ ผีไทยชงกาแฟร้อนขายดีกว่าลาเต้จากเมืองนอกอีก ก็ต้องขอบคุณที่ผีเจ้าที่มาช่วยดูแลเรื่องฮวงจุ้ยด้วยล่ะค่ะ มะลิตอบยิ้มยิ้ม ขณะที่เธอกำลังกวาดสายตาสำรวจผู้คนที่เดินขวักไขว่ มะลิก็เห็นเงาของใครบางคนที่ดูคุ้นตามาก ผู้หญิงในชุดไทยสีงาช้างกำลังยืนมองดูงานอยู่มุมหนึ่งของลาน มะลิขยี้ตามองอีกครั้ง เงาของหญิงสาวคนนั้นยังคงอยู่ เธอมีใบหน้าที่สวยหวานและยิ้มอย่างอ่อนโยน เธอโบกมือให้มะลิอย่างแผ่วเบา ก่อนจะเดินถอยหลังเข้าไปในเงามืดของต้นมะฮอกกานี ขวัญข้าว มะลิพึมพำ ภูผาเห็นสีหน้าของเธอจึงหันมองตาม เห็นเธอเหรอครับ ค่ะ ชัดเจนเลย มะลิกล่าว เธอดีใจที่งานนี้ออกมาดีมากแน่ๆ ขณะเดียวกัน ภูผากลับทำหน้าเหมือนกำลังชั่งใจบางอย่าง ใกล้ถึงเวลาสำคัญของคืนนี้ นั่นคือการประกวดชุดผีเนียนที่สุด ผู้คนต่างพากันไปยืนมุงที่หน้าเวทีที่ประดับด้วยโครงกระดูกจำลอง จู่ๆ ก็มีผู้หญิงใส่ชุดไทยสีงาช้างคนหนึ่ง เดินขึ้นไปบนเวทีเพื่อรับรางวัล ชุดผีเนียนที่สุด เธอไม่ได้เป็นร่างโปร่งแสง เธอมีเลือดเนื้อและรอยยิ้มที่เหมือนกับผู้หญิงที่มะลิเห็นเมื่อครู่ มะลิขมวดคิ้วด้วยความสับสน นั่นขวัญข้าวไม่ใช่หรอ หรือว่ามีคนแต่งตัวเหมือนเธอ แต่ทำไมเหมือนกันขนาดนี้ ขณะที่มะลิกำลังสับสน ภูผาก็จับมือของมะลิไว้แน่น และดึงเธอเข้ามาใกล้ เพื่อกระซิบเสียงเบาที่ทำให้หัวใจของมะลิแทบหยุดเต้น ผมต้องบอกความจริงอะไรบางอย่างกับคุณแล้วครับ คุณมะลิ มะลิเงยหน้ามองเขา แววตาของภูผาไม่ได้กวนๆเหมือนเคย แต่เต็มไปด้วยความจริงจังและความรู้สึกผิดเล็กน้อย ผมมีพลังพิเศษที่เห็นและคุยกับวิญญาณได้มาตั้งแต่เด็ก และขวัญข้าว ขวัญข้าวคือวิญญาณของน้องสาวแท้ๆของผมเองครับ มะลิยืนนิ่งไปชั่วขณะ เธอปล่อยให้ข้อมูลนี้ไหลเข้ามาในสมองอย่างช้าๆ น้องสาว มะลิ ภูผาพูดต่อ ขวัญข้าว เธอชื่อขวัญข้าวภูดาว เธอเป็นน้องสาวแท้ๆของผม เธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนทางขึ้นรีสอร์ทเมื่อ5 ปีก่อน มันเป็นช่วงที่ผมกำลังจะรีโนเวทรีสอร์ทพอดี ภูผาก้มหน้าลงอย่างเศร้าสร้อย ผมทำศาลให้เธอ และตั้งชื่อรีสอร์ทตามชื่อเธอกับชื่อของผม ภูดาว เพราะเธอรักที่นี่มาก เธอรักการจัดงานปาร์ตี้และชอบแกล้งคนอื่นเพื่อให้มีความสุข นั่นคือเหตุผลที่ผมพูดถึงผีเหมือนเป็นเพื่อนเก่า เพราะเธอคือครอบครัวของผมครับ มะลิค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือภูผาไว้แน่น ตอนนี้เธอเข้าใจทุกอย่างแล้ว ความผูกพันที่แปลกประหลาด การที่ขวัญข้าวปั่นป่วนเพื่อความรักของเขา การที่เธอช่วยออกแบบราวกับเป็นคนในครอบครัว ทั้งหมดนี้มีเหตุผลที่มา แต่แล้วขวัญข้าวคนที่เธอเห็นเมื่อกี้ล่ะ นิยายกำลังสนุกเลย แต่จันจ้าง่วงแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ